ช่องวันบันเทิงมี YouTube แล้วนะครับ เข้าไปกดดูกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วย
อะถ้าสมมติว่าเราได้ตำแหน่งในฐานะของเขาแต่เราไม่เซ็นสัญญาแล้วมันแฟร์สำหรับเขาไหมมันก็ต้องแฟร์ทุกทุกฝ่ายอะค่ะเราได้งานเขาก็ได้งานมันไม่มีใครผิดใครถูกค่ะมันอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคนสองคนว่าเขาจะจัดการกันยังไงแค่นั้นเอง แต่ว่าเรื่องของสัญญาคือมันเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วในทุกๆทุกปีที่ทำผ่านมามันก็มีอยู่แล้วค่ะว่าเออถ้าเราได้มงกุฎถ้าเราได้ตำแหน่งจริงเราจะมีอะไรได้บ้างมีของรางวัลมีอะไรยังไงมีเงินรางวัลบ้างหรือมีข้อตกลงที่เราจะต้องทำยังไงให้กับทาง ให้กับทางองค์กรอ่ามันก็จะมีมีการแบบข้อตกลงอะไรกันอยู่แล้วค่ะอ่ะถ้าสมมติว่าเราได้ตำแหน่งในฐานะของเขาแต่เราไม่เซ็นสัญญาแล้วมันแฟร์สำหรับเขาไหม มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องทำทุกอย่างที่มันทำขึ้นมามันก็เหมือนมันก็ต้องแฟร์ทุกทุกฝ่ายอะค่ะ เราได้งานเขาก็ได้งาน เราเราทำงานตรงนี้เหมือนเขามันเป็นหน้าเป็นตาของเขา มันก็เป็นชื่อเสียงของเขาด้วยอืมเราก็ได้จากชื่อเสียงของเขาจากตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องเหมือนทำงานร่วมกันนะคะอืมมันมันก็เป็นเหมือนใบสมัครงานอะที่เรามันก็ต้องมีเซ็นสัญญา มีข้อตกลงว่าคุณต้องมายังไงอย่างอย่างเช่นไปทำงานบริษัทเขาก็ต้องบอกเราอยู่แล้วว่าเราคุณต้องมาเวลานี้นะ ถ้าคุณไม่มาเวลานี้คุณก็ต้องโดนหัก โปะเขาเรียกอะไรนะแบบเงินอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเออมันก็ต้องมีมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
คือตาลกำลังมองว่าคือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไรก็ตามมันต้องมีความ win-win ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็ต้องมีความ win-win คือการที่เรามาอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเหมือนแบบ จับมือไปด้วยกันนะคะเออเหมือนเราก็เป็นนามสกุลของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเรา ตาสำหรับตัวตันเองนะคะตอนที่ตันเซ็นสัญญาอย่างเงี้ยตันก็จะมีการพูดคุยกันก่อนหน้าอยู่แล้วก่อนที่เราจะเซ็นหรือก่อนที่เราจะหยิบปากกามาเซ็นเพราะเขาก็ต้องถามเราว่าถ้ามีข้อตกลงตรงนี้โอเคไหมคุณยินยอมไหมหรือว่าเราแบบไม่โอเคจริงๆค่ะพี่แบบปรับเปลี่ยนนิดนึงได้ไหมเพื่อแบบเออเราจะได้แบบสบายใจหรือทำงานตรงนี้คือเราจะต้องคุยให้เคลียร์ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่คนสองคนค่ะว่าเขาจะคุยกันยังไงอืมบางทีการทำงาน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เซ็นสัญญามันก็อยู่ที่ใจเราอีกอะอ่าว่าเราสมมติว่าเราอยู่กับผู้จัดการอย่างเงี้ยเราไม่ได้เซ็นสัญญากันเราก็อยู่ด้วยกันด้วยใจมันไม่มีใครผิดใครถูกค่ะมันอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคนสองคนว่าเขาจะจัดการกันยังไงแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องหลังบ้านมากๆเลยเพราะว่าในเมื่อการที่คุณมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณอยากได้ตำแหน่งมันก็ต้องมีอะไรที่มันยื่นข้อเสนอให้เราต้องแบบเหมือนมีทั้งได้ทั้งเสียด้วยกันนะเป็นเรื่องที่เขาควรที่จะเคลียร์กันหลังบ้านโดยที่ไม่ให้คนที่แบบ มันมันมีหลายฝ่ายมันมีความคิดแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะออกมาอย่างเงี้ยมันต้องมีการแบบคุยกันเคลียร์กันให้จบตรงนั้นค่ะเพราะว่าคนข้างนอกที่เขาไม่รู้จริงๆมันสามารถที่จะคิดไปหลายอย่างได้มากมายเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องทำทุกอย่างให้มันเคลียร์หลังบ้านให้จบก่อนนะคะอันนี้ตันไม่สามารถที่จะระบุได้ค่ะว่าใครจะผิดใครจะถูกมันอยู่ที่เขาตกลงกันยังไงมากกว่าอืมเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าอ้าวคุณผิดนี่คุณคุณไม่ทำตามหรือว่าคุณผิดนี่คุณเขียนสัญญามาอย่างนี้มันมันไม่ใช่มันอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างเขาสองคนว่าเขาจะทำยังไง